ใครดูคลิปนี้ฝากกดไลค์และติดตามให้ช่องดิฉันนรัตถพลได้ด้วยนะครับ คลิปนี้ผมก็จะมาทำเรื่องเกี่ยวกับ Minecraft ดนตรีนะครับนี่นะครับ เห็นภาพนะครับ โอเคภาพยนตร์คือภาคภาษาไทยนะครับภาษากลางนะครับ นะสำหรับคลิปนี้เพื่อนๆที่มาดูหรือผู้ชมนะครับ ขอขอบใจด้วยนะครับติดตามกดไลค์เยอะๆด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้รับชมเลยครับ โอ้ยกดอะไรนี้โอ้โห กดตรงนี้ด้วยนี่ กดอันนี้แป๊บ เฮ้ย เขียวทำอะไรนั่นโอ้เพราะดีนะเฮ้ยเขียวนี่นี่นี่ เฮ้ย มันกดอะไรอีกแล้วเนี่ย จะจังหวะอีกแล้วไปก่อนไปก่อนไปก่อน ฮ่าเสร็จสักที เจ้า ยู เฮ้ย ฟ้านี่ไม่ออกไปก่อน ไป เอาไว้หนัก อีก โอ้ โห มันก็อะไรเหลือนี่ทีไปเลย นี่โอ้ย ทำไงเนี่ยเฮ้ย แก้ปัญหาไม่ได้ นึกก่อนนะเฮ้ยนี่ วางไก่ก่อน แล้วก็เราจะวาง นี้ ใส่โน้ตบุ๊กลงไป นี่ เอาให้ไก่กินนะ โอ้สนุกมาก เอาเลย เฮ้ยสุดยอดมาก เฮ้ย มันไก่นี่นะ อะไรนั่น กดด้วย สุดยอดเฮ้ย ใช้ได้ผลจริงเออใช่ใช่ใช่ เฮ้ย เฮ้ย สุดยอดมากเลยนะไก่ วางด้วย นี่ โอ้ทำเป็นได้นี่แหละเขียว เอาด้วย นี่ เอาเหลืองเอาด้วย จัดไป นี่ เออ จบจบ แม่บัตรไหม ห้องปรุงพวกเรากินกันสามคนเลยนะ ก็ต้องให้เขียวแหละ เอากิน มา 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 นี่นอนนี่ นี่นี่นี่ไปเอา ตีกระตอเลยไก่ โอ้ สุดยอดมากนี่ นี่โอ้ไก่นั้นสุดยอดมากตีไม่ย้ำเลย เหลืองเหลืองตีให้ดีนะ เย้พวกเราสี่คนไล่พวกเราสี่คน คนสามคนและไก่หนึ่งคน น่าอิจฉาจังทุบ เย้ตบมือตบมือ เฮ้ย ไอ้เข้มทำอะไรนั่น เฮ้ยทำเป็นดนตรีเหรอ นี่ทำตาม หนีหนีหนี หนีทำตามได้ตลอดเวลา นี่กีตาร์ของเรา นี่ ตีกับกระดูก นี่เราตีกับไม้นี่นู้น นี่สุดยอด อ๋อนี่ของเรา นี่กลองของเรา นี่ โอ้โอ้โยโอ้โอ้โยโอ้ โอ้ จบ เย้ วันละสี่คนตามมือตามมือ วันละสามคนไกลหนึ่งคนน่าอิจฉาจัง เฮ้ยทำอะไรอีกแล้วล่ะ นี่ ได้ ดูฉันไว้ เอา เริ่ม ตีดิ เดี๋ยวไป หนี หนี หนีมา มา เข้ามาก็อย่าสู้หนี หนี แล้วก็ไปตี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  เอาแดงตี ได้ฉันหยอ นี่ กีตาร์เอา นี่ นี่ มามามา มา พอพอพอ เอา นี่มาดีกับเรานะ นี่ ดีกันต่อไปดีกันต่อไป ยู หูดีตีหนุกมากสนุกด้วย โอ้ยคนมันจะหลับจะนอน โมโหแล้วเนี่ย ตายโมโหตายตายแล้วคน มันจะหลับจะนอนไม่ไหวแล้ จบ ไปนอนแล้ว โอ้ยทำไมกินเหรอเนี่ย วัด ใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์เด็กชายนรัตพลได้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอลาก่อนนะครับบ๊ายบาย เพื่อนๆและผู้ชมนะครับบ๊ายบาย